สาวคนนี้ต้องทนทุกข์กับบาดแผลนับพันเพื่อความสวยงาม ยกเว้นที่หนึ่งที่ไม่ได้แตะต้องร่างกายของเธอถูกปรับแต่งทั้งหมด แม้ว่ากระบวนการผ่าตัดจะเจ็บปวดมาก แต่ความพยายามที่ลงทุนไปมักจะให้ผลตอบแทนที่ดี ในช่วงเวลาที่ผ้าพันแผลถูกถอดออก ความงามของเธอทำให้ทั้งญี่ปุ่นตกตะลึง ด้วยรูปร่างที่สมบูรณ์แบบและหน้าตาที่โดดเด่น ลิลลี่กลายเป็นดาวเด่นในท้องถิ่นอย่างรวดเร็ว ทุกวันเธอต้องยุ่งอยู่กับการถ่ายทำและการแสดง ในนิตยสารรูปภาพของเธอเต็มไปด้วยหน้าปก แต่เมื่อเงินทองเริ่มมากขึ้น บุคลิกภาพของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป วันหนึ่งเพียงเพราะภาพของเธอไม่มีอยู่บนหน้าหนึ่ง ที่หลังเวทีการแสดง เธอได้ฉีดน้ำแร่ใส่หน้าผู้ช่วยโดยตรง เธอไม่สนใจคำวิจารณ์จากคนอื่น ทุกคนในทีมงานที่เห็นต่างกลัวไม่กล้าที่จะพูดอะไร ไม่ว่าอย่างไรลิลลี่คือ กุญแจของความมีชื่อเสียงในตอนนี้ ทุกคนต้องพึ่งพาเธอหาเลี้ยงชีพ ทุกคนคิดว่าชีวิตที่ร่ำรวยกำลังรอเธออยู่ แต่เมื่อจำนวนการผ่าตัดของลิลลี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของเธอเริ่มมีปฏิกิริยาต่อยา คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังมีความสุขกับการมองตัวเองในกระจก จู่ๆเธอก็พบจุดดำบนหน้าผาก เรื่องนี้ทำให้ลิลลี่ตกใจมากเธอรู้ว่าเมื่อใดที่เธอกลายเป็นคนไม่สวย
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
ทุกสิ่งที่เธอมีจะหายไป เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ วันถัดมาเธอรีบไปที่โรงพยาบาลศัลยกรรมเพื่อทำการตรวจ หมอเห็นจุดดำและไม่แปลกใจเลย บอกว่าแค่ต้องทำการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น แต่ลิลลี่กลับคิดว่าโรงพยาบาลนี้กำลังหลอกลวง จนกระทั่งเธอได้ยินเสียงกรีดร้องจากข้างล่าง เธอจึงรู้ว่าโรงพยาบาลนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหา แม้ว่าเธอจะอยากเลือกโรงพยาบาลอื่น แต่ตัวแทนของเธอเพื่อไม่ให้การแสดงหยุดชะงัก ได้ลงนามในเอกสารแจ้งการผ่าตัด และยังขอให้หมอใช้ยาที่แรงที่สุดสำหรับลิลลี่ เพราะลิลลี่แค่ต้องการสวย ส่วนผลข้างเคียงนั้นไม่สำคัญ ลิลลี่เป็นแค่เครื่องมือในการทำเงินของเธอเท่านั้น สาวคนนี้ถูกหมอวาดเครื่องหมายบนใบหน้า เธอกำลังจะทำการศัลยกรรมความงามแบบครบวงจร เธอจะต้องสวยขึ้นเท่านั้น เธอจึงจะสามารถเป็นดาวที่มีคนรักมากมายต่อไปได้ เมื่อเข็มฉีดยาศัลยกรรมถูกแทงลงบนใบหน้าของเธอ ลิลลี่รู้สึกเจ็บปวดถึงใจ แต่เธอยังคงตัดสินใจที่จะอดทน เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอทำศัลยกรรม เธอยังไม่ได้แตะต้องปาก ส่วนอื่นๆของร่างกายได้ถูกศัลยกรรมหมดแล้ว เมื่อการศัลยกรรมความงามเสร็จสิ้น ลิลลี่กลับมาเป็นดาวที่มีคนรักมากมายอีกครั้ง ตารางการแสดงแน่นเอียด ต่อหน้ากล้องเธอยิ้มอย่างสดใส แต่ใครจะรู้ว่าใต้ความงามที่หรูหรานั้น เธอได้ผ่านการศัลยกรรมความงามมามากแค่ไหน เมื่อจำนวนการศัลยกรรมความงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบจากการศัลยกรรมความงาม จุดดำเริ่มปรากฏบนใบหน้าของเธอ เพื่อให้สวยขึ้นเธอจึงต้องทำศัลยกรรมต่อไป แต่ไม่คาดคิดใบหน้าของเธอเป็นเพียงเครื่องมือทำเงินให้กับผู้จัดการ เมื่อเห็นผลกระทบจากการศัลยกรรมความงามที่รุนแรงขึ้น เพื่อไม่ให้กระทบต่ออนาคตของบริษัท วันหนึ่งผู้จัดการได้นำสาวสวยคนหนึ่งเข้ามาในบริษัท ชัดเจนว่าเธอคือคนที่บริษัทตั้งใจจะฝึกฝน นี่เป็นครั้งแรกที่ลิลลี่รู้สึกถึงอันตราย ในวันถัดมาทุกครั้งที่แสดงลิลลี่ต้องพาเธอไปด้วย แม้ลิลลี่จะแสดงออกอย่างมีบวกต่อหน้ากล้อง แต่เนื่องจากความสามารถในการปรับตัวของเธอนั้นน่าประทับใจมาก ลิลลี่ถูกแทนที่โดยเธออย่างรวดเร็ว ลิลลี่ก็จากคนที่มีตารางงานแน่น กลายเป็นคนที่มีตารางงานเต็มไปด้วยนักศึกษาฝึกงาน เห็นหัวข้อในนิตยสารที่เต็มไปด้วยภาพของนักศึกษาฝึกงาน ลิลลี่รู้สึกเจ็บปวดใจอย่างมาก เธอวิ่งขึ้นไปที่ดาดฟ้าตั้งใจจะฆ่าตัวตายเพื่อข่มขู่ แม้ว่าเธอจะนั่งลงบนพื้นและร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่ชัดเจนว่ามันไม่มีประโยชน์ เมื่อกลับถึงบ้านลิลลี่มองดูรูปภาพเก่าของเธอ เธอรู้สึกสิ้นหวังกับโลกใบนี้อย่างสิ้นเชิง สาวคนนี้ต้องผ่านการผ่าตัดนับพันครั้งเพื่อให้สวยงาม แต่ความสวยงามก็มีราคาที่ต้องจ่าย หลังจากนั้นเธอก็ประสบกับผลข้างเคียงจากการศัลยกรรม บนร่างกายและหน้าผากของเธอเต็มไปด้วยจุดดำ เพื่อไม่ให้จุดดำเหล่านี้ปรากฏ เธอจึงต้องพึ่งพายาเพื่อรักษาความงามในปัจจุบัน แต่เมื่อใช้ยามากเกินไปเธอก็เริ่มมีอาการประสาทหลอน ครั้งหนึ่งขณะถ่ายทำรายการลิลี่ก็ประสบกับอาการประสาทหลอน การถ่ายทำในวันปกติ เธอกลับเห็นเหมือนกับว่ามีโรงละครมหัศจรรย์ สุดท้ายเพราะความเครียดมากเกินไปเธอจึงล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด ในช่วงเวลานี้เธอไม่ใช่ดาวที่ทุกคนตามหาอีกต่อไป แต่กลายเป็นตัวตลกที่น่าสงสารที่สุด เมื่อสาวคนนี้ฟื้นขึ้นมา เธอรีบโทรหาตัวแทนของเธอ เมื่อได้ยินตัวแทนบอกให้เธอพักผ่อนที่บ้าน ลิลี่ไม่สามารถควบคุมความโกรธของเธอได้อีกต่อไป แม้จะมีฝนตกหนักเธอก็วิ่งออกไปอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้ลิลี่ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว แม้ว่าเมื่อก่อนจะสดใสเพียงใดก็ไม่มีความหมายอะไรกับเธออีกต่อไป
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
เธอคลานเข้าไปใกล้กระจกมองไปที่ตัวเอง ในขณะนี้มือของเธอก็เต็มไปด้วยจุดดำ กลับถึงบ้านเธอพบว่าร่างกายของเธอก็เต็มไปด้วยจุดดำ เพราะไม่ต้องการให้ลิลี่ใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์ตลอดไป ตัวแทนของเธอได้จัดการให้การแถลงข่าวครั้งสุดท้าย ภายใต้การดูแลของช่างแต่งหน้า ลิลี่กลับมาเป็นสาวไร้ที่ติเหมือนเมื่อก่อน เธอต้องเผชิญหน้ากับกล้องของนักข่าวนับไม่ถ้วนที่อยู่ใต้เวที ครั้งนี้เธอแสดงออกอย่างเงียบสงบมาก เมื่อเหล่าผู้สื่อข่าวรู้สึกสับสน ลินลี่ลุกขึ้นอย่างกระทันหัน เธอใช้มีดแทงเข้าที่ตาของตัวเอง ในที่สุดเธอก็ได้ตัดขาดจากตัวตนเก่าของเธออย่างสิ้นเชิง หลังจากเหตุการณ์นั้น ลินลี่หายตัวไปจากสายตาของสาธารณชน แต่ใครจะรู้ว่าลินลี่ไม่ได้จากไปไหน เธอกลับปรากฏตัวที่บาร์ใต้ดินในชุดที่แปลกประหลาด และกลายเป็นราชินีที่ทุกคนตามหา ภาพยนตร์ต้องการบอกเราว่า ความปรารถนาเป็นหลุมที่ไม่มีวันเต็ม เราจะไม่สามารถเติมเต็มมันได้ตลอดชีวิต ต้องควบคุมความปรารถนาของตัวเอง อย่าให้ความปรารถนาเป็นภาระของตัวเอง จงมีความสุขกับการเป็นตัวเองใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อตนเอง
หลีเกี่ยวฮวดยินดีให้บริการ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ